จากอนุสาวรีย์ชัยอาจจะมามุ่งมาทำเนียบรัฐบาลก็ได้
เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนที่เขียนบนป้ายผ้าสีขาวดึงให้ตึงนะครับให้อยู่รอบทำเนียบรัฐบาลเพื่อสื่อสารความต้องการของพี่น้องประชาชนไปยังนายกรัฐมนตรีวันนี้นายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออก
แต่ถ้ายังดึงดังอยู่ไม่แน่ใจ จากอนุสาวรีย์ชัยอาจจะมามุ่งมาทำเนียบรัฐบาลก็ได้ มาเขียนในป้ายผ้า เพื่อสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรี บุคคลที่เป็นคนเดียวกันในคลิปเสียงเจรจา กับสมเด็จฮุนเซนว่า คุณลุงอังเคิลต้องการอะไรให้บอกหนูเนี่ยคุณจะปรับกี่ครม.ก็แล้วแต่แต่จุดยืนของรัฐบาลมันไม่เปลี่ยนแปลงเพราะที่ผ่านมามันชี้ชัดว่ารัฐบาลที่นำโดยแพทองธารชินวัตรนำไปสู่การวิกฤตขายประเทศชาติขายชาติขายแผ่นดิน
นะไม่ต้องพูดอะไรมากแค่คลิปเสียงคลิปเดียว ไปหาชมได้หาฟังได้ ทั่ว โซเชียลหมดแล้ว
ไม่ได้ต่อต้านคนที่มารุกรานแผ่นดินไทยเลยกลับส่งเสริมด้วยซ้ำใช่ไหม ในคลิปนี้เป็นการส่งเสริมใช่ไหม
เราได้รวบรวมรายชื่อพี่น้องประชาชนบางส่วนนะครับโดยเร่งด่วนนะครับที่มาลงชื่อกัน นะครับใน 3-4 วันที่ผ่านมารวมทั้ง เราได้นำป้ายผ้าสีขาวซึ่งเป็นป้ายผ้าบริสุทธิ์ให้พี่น้องประชาชนได้เขียนแสดงความรู้สึกกัน ฝากถึงรัฐบาลหลังจากที่มีกรณีคลิปหลุดที่ผ่านมานะครับดังนั้นวันนี้ เสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชน ที่เขียนบนป้ายผ้าสีขาว นะครับที่มีความยาวกว่า100 เมตรนี่วันนี้ก็เลยนำมาดึงให้ตึงนะครับให้อยู่รอบทำเนียบรัฐบาล นะครับเพื่อสื่อสาร ความต้องการของพี่น้องประชาชนไปยังนายกรัฐมนตรีซึ่งวันนี้เรามองว่าถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะออกมาขออภัยพี่น้องประชาชน แต่การที่ไปเจรจา กันระหว่างนายกกับ สมเด็จฮุนเซนนั้นมันเป็นการเจรจาที่ สร้างความผิดต่อประเทศไทยเป็นอย่างมาก นะครับดังนั้นการขออภัยไม่เพียงพอวันนี้นายกรัฐมนตรีต้องแสดงความรับผิดชอบ ด้วยการลาออกนะครับรับผิดชอบคำพูดด้วยการลาออกประเทศไทยเดินหน้าได้นะครับถ้าไม่มีนางสาวแพทองธารความมั่นคงก็เดินหน้าได้ นะครับ รัฐบาลอย่ามาถ่วงนะครับเป็นจุดอ่อนในการรักษาอธิปไตยของประเทศชาตินะครับดังนั้นวันนี้พี่น้องประชาชนกองทัพธรรมคปท.และสปส.เลยมาแสดงกิจกรรม นะครับเพื่อสื่อสารไปยังนายกรัฐมนตรี